น่ารักเหมือนกันนะเราอ่ะมาเป็นของพี่ถ้าดีๆป่ะ
อ่าแทนนี่เป็นเหยี่ยวโดนทหารฆ่าตาย
คนมีคนมาบอกว่าพี่เอกไปขี้
เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผม
ไม่แต่ผมงงพี่เบสขาย
ขอบคุณพี่เอกครับ
คือฆ่า
คือพี่กำลังงงอยู่ว่า
คือฆ่าให้ดูแล้วด้วยนะแบบเข้ามาสี่คนแล้วก็เหลือสองคือยังไงก็ฆ่า
ครับเราสามสองแล้วครับ
คือจังหวะมันงงมากเลยตอนฆ่าคือมันฆ่าพร้อมกันก็เลยเข้าใจว่าแบบคู่รักแล้วโดนอะไรแบบ
คือ sheriff มันตายตั้งแต่ต้นเกมไปแล้วนะ
เออ sheriff ตายตั้งแต่ต้นเกมผมเลยงงทำไม
คือคนที่เขาเป็น sheriff เขาฆ่าพี่ไปแล้วอ่ะคนนั้นน่ะเขาไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวตาหน้าคุณฟุกได้ได้
วันนี้วันนี้พี่เต้ดู
ได้ได้คลิปไปลงโอเคนะ
คุณเอกปล่อยมันเป็นตามธรรมชาติ
พี่เอกไหนไหนไหนก็โลเยอะแล้วเพิ่มเหยี่ยวไหมพี่เพิ่มเหยี่ยวไหม
เหยี่ยวคืออะไร
เหยี่ยว
เหยี่ยวที่กินศพ
เหยี่ยวเหยี่ยวไม่เหยี่ยวมันฆ่าได้ทุกคนเลยแล้วก็ถ้ามันเหลือเป็นคนสุดท้าย
คือเราฆ่าพร้อมกันจนพี่งงไง
งั้นถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยพี่ไปเหยี่ยวแบบ
ทำอะไรกัน
ผมกำลังจับตาดูอยู่
ดูใครอ่ะ
พี่ฟุ๊กทำอะไรเนี่ยพี่
ไปเยี่ยว
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำอะไรกัน
คุยด้วยแล้ว
เอาง่ายๆนะคือถ้าเจอศพแบบผมจัดการเอง
เฮ้ยโหดโคตรเลยจานจานเต้
พี่ผมเป็น Partner of Justice
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ผมเป็นนักชันสูตร
ผม
สูตร
กายจามอีกแล้ว
คนมีคนมีคนเอาจิ้วใส่ผม
เฮ้ยงั้นมานี่หน่อยเต้เต้มานี่หน่อยพี่อยากรู้
พี่ฟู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 มันพี่ฟูอยากฆ่าผมนะ
ไม่ไม่ฆ่าไม่ฆ่าไม่ว่าไงน้องเต้เต้เต้เป็นนักชันสูตรจริงหรือเปล่า
พี่ฟูผมขอร้องจริง
เต้เป็นนักชนะเป็นนักชันสูตรจริงหรือเปล่า
เป็นจริงครับ
อ้าว
โหวตกลายเป็นชัวร์
What the fuck ผมจะไม่ยอมให้ตัวฮัตชิวชนะ เมื่อกี้มีคนมาทำเสียงฮัตชิวใส่ผมในร้านตัดผมผมตกใจ เฮ้ย ใครฮัตชิว ใครฮัตชิว
อุ้ยโลกโอ้โหร้านชิวเลยยืนห่างกันยืนห่างกันปะ
โอ้โห
เข้ามา
ใส่แมสปะเนี่ยพี่
อุ้ยนี่ไงมีคนตายแล้วเนี่ยหนึ่งคนนะ
เอ้า
แล้วน้องพี่ตายที่ไหน
เออแล้วคนคนนี้เขาอยู่กับแทนนี่ด้วยคนนี้
เฮ้ยข้อมูลเป็นความจริง
เกิดแทนนี่
ผมมาอยู่กับพี่ฟุกตอนต้นเกมแต่พี่ฟุก เอ เอฟ เค ผมเลยไปตกปลาแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ฟุกไม่ได้ เอ เอฟ เค
อ้าวแต่พี่ฟุก เอ เอฟ เค จริงตอนแรกพี่ฟุกไปเหี่ยวพี่ฟุกบอกแล้ว
ถูกต้องพี่ไปเหี่ยวจริงข้อมูลเป็นความจริง
ผมพูดเรื่องจริงผมพูดเรื่องจริงทั้งนั้นพี่เอฟเอา
พี่ฟุกกับเนียน
งั้นเรา test เกี่ยวปะล่ะเราโหวตตัวเองกันคนละหนึ่งโหวต
ได้อ่ะเราโหวตเองคนละหนึ่งโหวตนะ
อ่าแค่แค่แค่เป็ดเห็นเขาก็โหวตสามแล้วก็ตายเลยนะ
เสียวเสียว
ไปคนละโหวตคนละโหวต
ไปไปโหวตตัวเองโหวตตัวเองโหวตตัวเอง
เอาโหวตโหวตตัวเองโหวตตัวเองกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าต้องมีคนเหลี่ยมต้องมีคนเหลี่ยมแน่เลย
พี่เอกโดนใบพี่เอกโดนใบ
เฮ้ยมันมันจะเป็นการกระทำที่ดีจริงๆเหรอ
ต้องมีคนเหลี่ยมแน่ๆผมบอกเลยใครไม่มีโหวตที่ตัวเองแปลว่าคนนั้นเป็นคนบาป
ฮัลโหลคนละ
พี่เอกพี่เอกไม่อยู่
โหวตพี่เอกเลยโหวตพี่เอกเลยโหวตพี่เอกเลย
ฮะฮะโหวตท้ายโหวตพี่เอกเลย
ฮัลโหล
ถ้าถ้ามีคนลืมบอล
เฮ้ยแต่ผมผมขอทิ้งไว้ก็นิดนึงนะเมื่อกี้คนที่อยู่กับน้องพีคนสุดท้ายอะแทนนี่
คือพี่ฟุก
ใช่ใช่ใช่
แทนนี่อะไรพี่
แทนนี่ไม่ได้เป็นพี่
เลย
ใช่ใช่ผมเห็นผมเห็นผมเห็น
ตอนแรกเราอยู่กันสี่ไงแล้วแล้วพี่แยกออกมากับเต้แล้วแทนนี่ก็เดินตามน้องพีไป
เอาแล้วแต่บอกพี่บอกพี่ เอ เอฟ เค ไงพี่
ไม่พี่
ทุกคนมีคนมาบอกว่าพี่เอกไปขี้
ไปขี้
ได้คอนเทนต์เต็มเต็ม
สุดยอดไปเลยนึกว่าโดนใบ
จะไม่ไหว
ไหนดูซิไหนดูซิ
น่าจะไม่ไหวจริงเฮ้ยเดี๋ยวใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองแต้มที่ผม โอ้โหพระเจ้า
บทตัวเอง
โอเคเราเราเทสเหี่ยวไปแล้ว
ว่าไงจ้าน้องสาวสักหน่อยแล้วเปล่า น่ารักเหมือนกันนะเราอ่ะมาเป็นของพี่ถ้าดีๆป่ะอะไรนะไม่ชอบเหรอมาเป็นของพี่ดีกว่าฮะใครอ่ะเสียงค่ะนี่คือนี่แฟนของน้องเหรอเฮ้ย
เอ่อเดียนเดียนเป็นผู้หญิงเดียนเดียนเป็นแฟนกับเขาไม่ได้
อะไรนะพูดจริงหรือเปล่าจอย
เขาเป็นผู้หญิง
จอยไอ้กล้วยมันพูดจริงหรือเปล่า
มีคนตายสามแล้วพี่
เขาเป็นโลอะไรพี่เต้
เป็นยังไงครับ
อยู่ตรงไหน
พี่ฟุ๊กคุยกับใคร
ดูศพอาร์ตดูศพอาร์ตอาร์ตใช่ไหมเมื่อกี้ที่ถูก report อ่ะ
ไม่ใช่คือแทนนี่
ตัดที่ตัดพี่ออกไปเลยถาม เอ็น พี ซี ได้
แทนนี่เป็นเกี่ยว
เหยี่ยว
นี่เป็นเหยี่ยวที่โดนกระทืบ
อ๋อมันรู้เวลาเวลาตายมันจะบอกโลเลยเหรอเต้
ใช่ถ้าสมมติชันสูตรแล้ว
แต่มันไม่บอกคนฆ่าหรอว่าเขาเป็นใคร
ไม่บอกครับไม่บอกก็ทำงาน
เฮ้ยแต่อย่างว่าเราก็ตัด
ใครเป็นเหยี่ยวนะใครเป็นเหยี่ยวนะ
อันนี้เป็นเหยี่ยวแต่ว่าแต่แต่เหนือสิ่งอื่นใดพี่เต้พี่เต้ตอนนี้ผมเชื่อสิ่งที่พี่เล่ามาก่อนหน้านี้มากเลยผมอยากลงมือปฏิบัติเพราะว่าพี่ชันสูตรจริงไง
ใช่เหรอนี่เรื่องจริงเลยเหรอ
อันนี้เรื่องจริงเลยผมมาเป็นหมอแบ็คผมสามารถ
พี่เบิร์ดฆ่าใช่ไหม
เอาว่า
ใช่
ผมก็ไม่เปิดเผยตัวไงเต้ล่ะ
ใช่ไหมพี่เบิร์ดใช่ใช่ใช่พี่ฆ่า
พี่ ไว้อะไรเต้นะ
ที่เป็นเชอ
ระวังตายซื้อใจนะพี่
ก่อนหน้านั้นผมอยู่
พี่เป็น
พี่
นายอำเภอ
เวลา
ไปเลยไอ้ยิงเต้มัน
เลยเราเราที่แล้วพี่เต้โดน
อย่ายิงเต้
พี่เชียร์เต้พี่เชียร์เต้พี่เชียร์เต้
ไม่ได้เป็นเพราะว่า
แต่ไม่เป็นไรผม
พี่ฟุ๊กไม่ใช่
เฮ้ยโหวตพี่ทำไมโหวตพี่ทำไมพี่มีธุระของพี่นะ
พี่ฟุ๊กเขาจีบสาวอยู่เมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่พี่เชียร์เต้พี่เชียร์เต้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เคาน์เตอร์สไปใส่กายเลยแล้วกัน
ไม่ไม่มันไม่กลับมาเลยเนี่ยมันไปขี้เนี่ยมันไม่กลับมาเลย
โหวตพี่เอกโหวตพี่
ไม่โกหก
นายยิงฉันสิ
พี่ฟุ๊กไม่ได้เป็น
นายยิงฉันเลย
เชื่อเต้คลิกที่เต้
ฉันเป็นนายอำเภอนายยิงฉันเลยโหวตพี่เอกโหวตพี่เอก
พี่เต้คืออะไร
ยิงยิงโหวตพี่เอกโหวตพี่
พี่เบิร์ด
ปก
โหลมาแล้ว
ปกคลิปวิดีโอนี้จะเป็นรูปไอ้เอกไอ้ที่เฮ้ยอย่าอย่าบดกายบดกายเฮ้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 ยเจมพูดไปดิเจมปุ้ยเป็นสารเตี้ยพี่เป็นสารเตี้ยพี่ยังไม่ได้สำแดงเดชเลยไม่ตายสิ วิญญาณได้สู่สุคติเรียบร้อยแล้ว
แพตตี้มีอะไรจะกล่าว
เดี๋ยวคือยิงปุ๊บแล้วก็ไปเลย
อะไรอ่ะ
คือยิงแล้วเดินกลับไปเลยไม่ต้องมาอะไรอ่ะมันชัดมากคือพี่เจมพี่เจมผมเข้าข้างในกันใช่ไหมเมื่อกี้
กูยืนยันตัวเองขนาดนี้ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อีกเหรอครับเนี่ย
แพตตี้แล้วแพตตี้ก็รีบเดินออกขวาไปเลยอ่ะ
นั้นมีคนปลอมตัวแล้วเพราะว่าแพทอยู่ในร้านตัดผมกับพี่ลี่
เออว่ะ
ไม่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 พี่ไม่เห็นแพทนะแล้วผมอ่ะ
เอ้าแปลก
ไม่
อ๋อ
เห็นเห็นพี่ลี่เราอยู่ด้วยกัน
เอ้ยกายกายพี่ฟังเสียงดูแล้วน่าจะเชื่อได้ว่ะพี่ว่าใช่
ใช่
น่ามีคนปลอมตัว
ๆอ๋อ
เออแล้วเมื่อกี้พี่เบิร์ด
เอ้ยมันเป็นโดโด้มึงเลยมา
เพราะฉะนั้น
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็ไม่ใช่
พี่เบิร์ดใช่ใช่พี่เบิร์ดใช่อยู่กับเรา
คือผมพี่เอกก้าพี่เบสอยู่ด้วยกัน
หรืออะไรนะ
ไม่พี่พี่อยู่คนเดียวพี่อยู่คนเดียว
เดี๋ยวนะผม
พี่แทนนี่ด้วย
มีนะมีใครบ้างนะมีพี่เอกมีก้าพี่เบสแล้วก็พี่เอฟใช่ไหมอยู่ด้วยกัน
ใช่อยู่ด้วยกัน
พี่แทนนี่อะไรวะ
แล้วพี่ลี่อยู่กับใครอ่ะ
พี่ลี่อยู่กับ
พี่ลี่
ทำ quest
แต่พี่ลี่อยู่ในห้องนึงไง
แล้วอาร์ตตายได้ยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ถ้าถ้างั้นตำแหน่งมันครบแล้วพี่เพราะ
เอ้า เหยี่ยวเหรออ๋อแสดงว่าแทนนี่ฆ่า
เดินเข้า
แทนนี่ถ้าฆ่าคนดีไปเหรอ
ฉันเป็นนายอำเภอ ยิงฉัน
ใช่คือเต้ผมเกมมาเต้เข้าร้าน
ผมกล้าพี่เบิร์ดพี่เอกพี่เบสอยู่ด้วยกัน ยิงมา
แกคักอะไรอะนะ
ซึ่งหน้าห้องสมุดอ่ะมีแค่แพทแล้วก็พี่เจ
ยิง
เข้าไปก่อนแล้วก็
เดี๋ยวแล้วแคนาเดียน
หมดกาย
เอ้ยไอ้คานิบาลโดนใครฆ่าแทนนี่ฆ่าได้หมดเลยเหรอสองคนนั่นน่ะ
หมดกายเลยหมดกายเลยพี่
หมดตายแล้ว
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
กายดูเชื่อพี่โปเต้แบบแบบหาพวกอ่ะ
เอาแต่พี่เต้เป็นหมอจริงก็พี่เต้บริสุทธิ์
เต้เป็นอ๋อไอ้ไอ้
แต่กลายเป็นเป็ด
ชันลง
อ้าวเดี๋ยว
อะไรนะ
มาอยู่ในคุกด้วยกันเลย
ไม่ผมกำลังจะตายในคุก
เดี๋ยวพี่ไปประกันตัวเดี๋ยวพี่ไปประกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะคือแทนแทนนี่ฆ่าฆ่า
ต้องพี่ปิดปากพี่อีกแล้วเหรอ
แทนนี่ฆ่าเป็ดสองตัวเลยเหรอ
แล้วพี่
ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เดินเข้าไปใกล้พี่ไงผมเลยปิด
โห
ไอ้ที่แล้วพี่พุกโดน
แล้วพี่เป็นสารเตี้ยแล้วตามเมื่อกี้คือพี่ยืนคุยกับไอ้ตัวเนี้ยทั้งทั้งเกมเลยเว้ยพี่โดนโหวตพระเจ้าช่วย
นี่แหละความไม่ยุติธรรมพี่
เออความไม่อายุติธรรมสารเตี้ยอย่างพี่ต้องก่อตั้งมาปรับสารเตี้ยสามคนเลย
รอบหน้าพี่ฟุกผมจะผมจะเป็นลูกน้องพี่เองพี่
เออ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 เดี๋ยวพี่เป็นหัวหน้ามาเฟียเอง
แพทไปล่อ
เห็นใจยังไม่ได้
ส่งบอลเป็นแพทไปล่อพี่โเต้
พี่จะอุ้มไม่หมดเลย
พี่เอกแปลงร่างมาเป็นผม
แล้วพี่เอกพี่เอกจะรู้พี่เอกจะรู้ใช่ไหมว่าไอ้ก้านอ่ะไม่ใช่พวก ผมว่าพี่เอกไม่รู้อ่ะเราไปนั่งคุยกับไอ้ก้าเปล่าวะ
พี่เอกไปขี้มาปะ
ใช่ต้นเกมไม่รู้หรอกว่าผีตายหมดแล้วอ่ะพี่เอกไม่เห็นชื่อแดงใครเลยอะนอกจากไอ้ก้าแล้วตอนเนี้ย
แต่ถ้าพี่เอกชวนกล้าคุยเมื่อไหร่นะ
ผมว่ามีชวนไปแล้วเชื่อผมดิไอ้ก้ามันอาจจะช่วยมันรู้เหลือคนเดียวมั้ง
พี่ลี่เขาเป็นนักสืบที่มีคุณภาพหรือเปล่าครับ
ที่มีคุณภาพเสมอเขาเขาอยู่ท่าเรือกันพี่เอกอยู่ท่าเรือ
คือผมผมไม่คิดจะฆ่า
ภาคอะไรครับภาคแปดหรือเปล่า
ได้
เหมือนกันก็จะไม่ฆ่าพี่แทนเหมือนกัน
น่ากลัวพวกมึงเนี่ย
กระทืบมันลากมันขึ้นมา
เอามาดิไม่ไหวแล้วได้ลูกพี่ลูกพี่ผมจะทำทุกอย่างที่ลูกพี่บอก
รับซ่าเอาละบูทลม
ผมจะเรียกลูกพี่ลูกพี่ฟุก
จัดไปเฮ้ยแทนนี่อยากเข้าแก๊งเราเปล่าเราจะได้กระทืบคนมาตาหน้า
อุ้ยได้พี่ได้ได้ได้เรารวมหัวกัน
พี่ว่ามันไม่มีความยุติธรรมอยู่แล้วเว้ยเราแม่งต้องก่อร่างสร้างตัวแล้วเว้ย
ไม่แต่แต่ถ้าเกิดพี่อ่ะเป็นฆาตกรขึ้นมาพี่เป็นเป็ดอ่ะพี่จะฆ่าผมหรือเปล่า
ใครจะไปทำเลือดในอกวะพี่น้องร่วมสาบานเขาไม่ทำอะไรกันหรอกเว้ย
ลูกพี่ผมว่า
จะไหลวะพี่ขอหยิบ
เราต้อง เราต้องจัดการคอนนวยก่อนว่ะลูกพี่เขาเขาทำลูกพี่ให้โดนโหวตอ่ะ
โอ้โห
คนนวยนี่หลายรอบแล้วอ่ะพี่
ไอคุณเจมส์คอนเนอร์นะครับ
ใช่เราจัดการเกมคอนเนอร์ก่อน
ได้เลยเดี๋ยวพี่หมายหัวไว้เลยไปเอาไม้กวาดหลังรถออกมา
ได้เลย เป็นไม้กวาด
นี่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 ดูดูเลย
แทนนี่ทำไมไม่ฆ่าคนไปเลยนี่มันเหี่ยวนะ
แล้วผมจะรู้ไหมล่ะว่าใครเป็นใคร
ก็ฆ่าฆ่าไปดิใครอยู่คนเดียว
กูเป็นใครฆ่ากูทำไมอ่ะ
กูไม่รู้แต่คือแบบใครแบบมัน
แทน
ทำอะไรแบบฮะ
โลโลแทนนี่คือแทนนี่ต้องฆ่าทุกคนให้หมดเลยแทนนี่คนเดียว
โอ้มันยากแต่พี่แล้วคือผมผมดันฆ่าเป็ดไปสองคนอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
โคตรดี
พี่พี่กิ๊ฟไม่ยอมตอบอ่ะ
เฮ้ยเราต้องทำเฮ้ยเราต้องทำ quest ป่ะทุกคน
ตอนเป็นวิญญาณแล้วมันตดไม่มีเสียงนี่หว่าแล้วเสียงอะไร
โอ้ยผมไม่มี quest หรอพี่ อะไรอ่ะพี่เบิร์ด
คือคือจากที่แบบคุยกับแพทมาแล้วแพทไม่ใช่แพทเป็นแม่ทรงบอกวิญญาณที่หายไปได้ใช่แล้วก็พี่เบิร์ดอะ sheriff
ไม่คือตอนแรกอะกายพี่พี่มาทันแล้วฟังพอดีอะมาฟังทันพอดีคือเรื่องที่เกิดขึ้นคือกายแบบมั่นใจน้องแพทมากพี่ก็เลย <laughs> รอบนี้พี่ก็เลยพี่เบิร์ดไปยิงน้องแพท
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้คือเป็นความผิดผมเหรอเนี่ยแต่เราไปคุยกันแล้วนะเมื่อกี้ผมพี่เจมส์กล้าแพทเราคุยกันแล้วว่า
ทำไมไม่รีบบอกทำไมไม่รีบบอก
ทำไมพี่ลี่สืบอะไรไม่ได้เลยวะ
คนเยอะผมรู้ว่าแบบเดี๋ยวจะ
ไม่เรามัวแต่บอกแบ่งก๊กแบ่งกวนกันไงเราเลยไม่ได้สื่อสาร
เนี่ยตอนแรกพี่บอกว่าแบ่งก๊กอยู่คือพี่เพิ่งมาพี่ก็ไม่รู้ว่าแบ่งเป็นสองก๊กสามก๊กอะไรก็ไม่รู้
กัน
ใช่ใช่
สามก๊ก
ที่แบบว่าอยู่ดีๆก็คิดขึ้นมาได้กับพี่เจมส์ว่าก่อนพี่เอกจะขี้เสร็จอะไม่มีใครปลอมตัวกันเลยนะพี่
แต่ผมรู้อย่างพี่เอกก่อนที่พี่เอกขี้เสร็จอ่ะแทนนี่เป็นเหยี่ยวโดนหารฆ่าตาย
โดนหาร
เหยี่ยวโดนหารฆ่าตาย
ใช่
ตอนนี้ผมสงสัยอยู่สองคนหน่อย
ใครบ้างพี่เจมส์
เนี่ยเนี่ยด้านขวาสองคนแบบเงียบเลย
เดี๋ยวสองคนนั้นพวกเรา
ใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่แบ่งก๊กเหรอเนี่ยจริงด้วยแพท
กูก็ว่าทำไมเอฟ
มึงใช่เหรอ
ใช่ด้วยแพท
กูก็ว่าทำไมเอฟคุณฟุ๊กคุณฟุ๊กเมื่อกี้ผมไปคีย์มาผมไม่ไหวคราวนี้เอาจริงแล้วผมผมให้คอนเทนต์คุณฟุ๊กแหละ
มันมีเด็กมาลูบผมผมเมื่อกี้ผมว่าจะเล่นมันซะหน่อย
แยงให้มันจบจบ
พี่เบิร์ดไม่มาคุยกับผม
ลูกพี่ไม่ว่าลูกพี่จะอยู่ที่ไหนหรือเป็นใครผม
แล้วแล้วพี่เบิร์ดไปฆ่าพี่ได้ไงเนี่ย
ใช่ผมจะอยู่ข้าง
ก็เห็นไง ก็คนมีคนยั่ว
เป่าหู
มันมาแล้วอ่ะพี่ฟุ๊กมันมาแล้วอ่ะคนที่ทำให้พี่ฟุ๊กโดนโหวต
เจมส์ล้างอาบน้ำรอไว้เลย
อาบน้ำรอ
ไอ้ไอ้เดี๋ยวไม่ทำไมถึงเป็นผมอ่ะไอ้ไอ้ตอนที่ผมบอกว่าไอ้โบสพี่ฟุกเลยตอนนั้นเหลือพี่เอกแค่คนเดียวเองนะคือคนอื่นเขาโหวตไปก่อนหมดแล้วนะมันจะเป็นผมไม่ได้สิ
บอกเพื่อนกันแต่เหลี่ยมทุกดอกแบบนี้ก็ไม่เอา
ซื้อด้วย
พี่ข้ามนะเมื่อกี้พี่จะคิดนะ
ใช่
โดนล่อซื้อ
ไม่ใช่
นายอำเภอว่ะ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นในสตรีมสดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas ไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน